สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็พบกันยามเย็นนะคะแดดยังมีนิดหน่อยค่ะ นะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็มาชมบอนสีสวยๆด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะพาชมแม่พันธุ์ก่อนนะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรนะคะ จดชื่อไว้ได้เลยนะคะ ถ้าต้นไหนมีลูกแบ่งนะคะ หนูก็จะแจ้ง ราคาต้นลูกกับกระถางไซส์ไว้นะคะ ว่ามีกระถาง4นิ้วหรือกระถาง6นิ้วนะคะ เพราะว่าหนูจะแยกแม่พันธุ์กับลูกนะคะ ไว้คนละที่กันนะคะ ในรางนี่จะเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าต้นไหนมีแบ่งเดี๋ยวหนูจะแจ้งไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยนะคะ ค่ะตัวนี้เป็นต้นแม่ของบอนเก่านะคะสำหรับตัวนี้จะมีแบ่งกระถาง4นิ้วอยู่ที่35 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ใบมันจะเป็นพุ่มดีนะคะ ก้านจะสีออกโทนเข้มๆนะคะ โทนดำๆนะคะ ตัวนี้บอนเก่าสีแดงนะคะ มีแบ่ง35ค่ะ ตัวนี้เพชรมณีนะคะ เพชรมณีสวยมากนี่ นะคะ ตัวนี้ก็ต้นลูกนะคะ เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะคะ ยังมีอยู่หรือเปล่า ถ้ามีจะให้ไปอยู่ที่80 บาท ตัวนี้ตอนเด็กจะเขียวเลยนะคะ เขียวทั้งใบค่ะ เพชรมณี อันนี้ภูพิงนะคะ ภูพิงเป็นไม้ป้ายนะคะ เดี๋ยวโอลบแดดนิดนึงนะคะ จะได้เห็นสีนี่ค่ะ เป็นชมพูนะคะ ป้ายเขียวนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วนะคะ ชื่อว่าภูพิงนะคะ ตัวนี้ อันนี้พญาหงส์นะคะพญาหงส์ถ้าใครแบบว่าชอบไม้ที่มีหูนะคะน่าจะชอบตัวนี้ ใบจะออกยาวๆนะคะ มีหูใต้ใบค่ะ ยิ่งโตยิ่งหูเยอะนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคากระถาง4นิ้วอยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับพญาหงส์ อันนี้มหาราชานะคะ มหาราชาก็เป็นไม้กัดแดงเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทค่ะ มหาราชา มันสะท้อนแดดนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แสงเข้ามาเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ อันนี้เป็นปลาบูนะคะปลาบูทองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง80 บาทนะคะสำหรับปลาบูทองกระถาง4นิ้วนะคะ มีแบ่ง80นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะที่หนูบอกคังจินดานะคะคังจินดาก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ ใครชอบ ไม้ที่แบบ เขาเรียกอะไร แตกกอดีนะคะ พันธุ์นี้หนูเลี้ยงมาไม่ว่ากี่ต้นนะคะ จะแตกกอดีมากนี่ค่ะ อันนี้คือปลูกจากต้นเดียวทั้งหมดเลยนะคะ มีไม้แยกหน่อแบ่งนะคะ ต้นละ50 บาทเผื่อใครสนใจค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พามาเดินชมแม่พันธุ์ฝั่งนี้บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นปีกนะคะ ปีกกินรี ปีกกินรีก็มีแบ่งกระถาง4นิ้ว80 บาทนะคะ ปีกกินรี นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโฉมปาน ตอนนี้โฉมปานจำนวนหมดอยู่นะคะ นี่ค่ะ เริ่มที่จะ น่าจะใกล้ได้ผ่าชุดใหม่แล้วค่ะโฉมปานนะคะ อันนี้เป็นสีมหาโพธิ์นะคะ ถ้าต้นแม่กัดเต็มจะเป็นแบบนี้นะคะ สีมหาโพธิ์วันนี้มีกระถาง4นิ้วมาแบ่งด้วยนะคะเผื่อใครสนใจสีมหาโพธิ์ไปปลูกนะคะ ตัวนี้อยู่ตับพุทธประวัตินะคะ ตอนเด็กๆมันจะเป็นโทนเขียวๆประมาณนี้ค่ะ จะกัดมาเรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้ข้างๆนี่ก็ใช่นะคะที่สีชมพูนะคะ อันนี้เบญจรงค์น้ำทองนะคะเบญจรงค์น้ำทองถ้าแบบไม่ด่างนะคะจะอยู่ที่70 บาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันกับเทวกรรมลังรักนะคะเพียงแต่ใบจะยาวกว่ากัดสีก็โทนเดียวกันค่ะโทนคล้ายๆกันนะคะอันนี้นายเมืองนะคะนายเมืองถ้าต้นแม่พันธุ์เขาค่ะเขาจะเป็นโทนชมพูแต่ว่าไม่ใช่โทนชมพูเข้มนะคะเป็นโทนชมพูแบบเลื่อๆเปิดขาวด้วยนะคะเม็ดจะสีขาวนะคะตัวนี้ชื่อว่านายเมืองนะคะเป็นใบยาวค่ะ นะคะตัวนี้มีแบ่งกระถาง4 นิ้ว150 บาทนะคะสำหรับใครที่สะสมตับวีรชนนะคะจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งด้วยค่ะ นายเมืองนะคะนี่ค่ะ นี่นายเมืองนี่ก็ใช่ค่ะมีแบ่งนะคะต้นลูกต้นละ150ค่ะกระถาง4 นิ้วนะคะ นี่เหมือนวันนั้นหนูจะถ่ายต้นลูกแต่ว่ามาชมต้นแม่กันไม่ทันนะคะเพราะว่าฝนลมมาก่อนนะคะ อันนี้กวนอูนะคะกวนอูก็จะมีแบ่ง35 บาทกวนอูจะเป็นสีแดงใบยาวนะคะใครชอบแบบว่าทรงพุ่มๆอะไรแบบนี้ค่ะปลูกกระถางละ 1-2 ต้นหรือว่า3ได้นะคะแล้วแต่ไซส์กระถางที่เรามีนะคะอย่างกระถางเนี้ยค่ะหนูปลูกไว้3ต้นเลยนะคะ ถ้ากอนี้นะคะมีพี่ๆถามฟอร์มกอกันมานะคะคือจริงๆหนูก็ไม่ค่อยมีนั่นแหละค่ะก็เลยไม่ค่อยมีมาแบ่งเท่าไหร่นะคะสำหรับฟอร์มกอนะคะอันนี้เผื่อใครอยากได้กวนอูฟอร์มกอแล้วก็หน่อเริ่มมาแล้วนะคะบางอันก็มี2ต้นนะคะอันนี้3ต้นในกระถางแล้วก็มีหน่อติดมาบ้างแล้วนะคะสำหรับกวนอูฟอร์มนี้นะคะถ้าใครรับนะคะ3ต้นไปเลยนะคะเอาไปอยู่ที่250 บาทนะคะถ้าใครรับกวนอูกระถางนี้นะคะต้นใหญ่ๆเลยนะคะ3ต้นใน1กระถางแล้วเริ่มแทงหน่อมาแล้วค่ะเป็นกระถาง6 นิ้วนะคะ สวยมากนะคะอันนี้แบ่งแม่พันธุ์ให้เลยนะคะไซส์แม่พันธุ์เลย นี่ค่ะอันนี้คือเรียงชิดนะคะ ก็ไม่ถึงกับชิดนะคะห่างประมาณคืบหนึ่งนะคะคืบหนูประมาณนี้ นะคะแล้วก็มันใบดกมากนะคะช่วงนี้ นี่อันนี้เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ อันนี้จะเป็นชมพูทวีปค่ะชมพูทวีปเป็นไม้ป้ายนะคะเรียกทรัพย์เมื่อกี้เป็นไม้ใบกลมนะคะตัวนี้มีแบ่ง150นะคะสำหรับชมพูทวีปนะคะเดี๋ยวเรียกทรัพย์หนูไปดูจำนวนก่อนนะคะว่ายังมีอีกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะ นี่ลูกไม้นะคะลูกไม้หน้าไก่นะคะ อันนี้ต้นแม่นารีบุรพานะคะนารีบุรพาเป็นไม้ป้ายชมพูค่ะนี่ค่ะที่หนูบอกเมื่อวานว่าตรงเขียวนะคะเขาจะกัดได้อีกนะคะเวลาโตเต็มวัยเนี่ยค่ะเขาจะกัดมาอีกนะคะตรงที่ป้ายเขาจะป้ายแบบทึบนะคะเป็นเหมือนสีทึบไปเลยสีชมพูนะคะตัวนี้มีแบ่ง150นะคะสำหรับ นารีบุรพานะคะ สำหรับรางนะคะวันนี้เดินเข้ามาดีแล้วรางน้ำนะคะจะใช้ท่อ PVC นะคะก็คือ ต่อท่อแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวจะไปดูเป็นรูปท่อแบบนี้นะคะแล้วก็ปักลงในดินแบบนี้นะคะพ่อเขาทำนะคะเป็นข้อต่อค่ะข้อต่อ3ทางนะคะตรงนี้แล้วก็ต่อ เราจะเอายาวแค่ไหนเราก็วัดนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะใช้ผ้ายางนะคะกุเลยยาวเลยนะคะแบบนี้แต่ว่าพื้นต้องเรียบนะคะเพราะจะปรับทรายที่พื้นด้วยนะคะถ้าใครจะทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าสะดวกกว่านั้นคือแบบกะละมังนะคะก็คือต้นต่อต้นเลยนะคะ อย่างข้างนอกเดี๋ยวหนูพาไปดูเนี่ยค่ะหน้าสวนด้วยว่าเป็นกะละมังเป็นแบบไหนนะคะนี่ค่ะถ้าเป็นแบบกะละมังจะเป็นแบบนี้อันนี้คือเพิ่งปลูกใหม่เลยนะคะก็อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกเพิ่มนะคะที่เป็นแบบจอมที่ผ่ามาอะไรแบบนี้ก็จะมาใส่กระถางรวมไว้อีกรอบหนึ่งนะคะใส่กระมังหล่อน้ำแบบนี้เลยนะคะถ้าปลูกใหม่หล่อยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะเพราะว่าน้ำมันจะได้เขาเรียกอะไรพืช บอนสีนะคะมันจะดูดขึ้นไปใช้จนดินอิ่มตัวนะคะหรือว่าถ้าใครมีเวลานะคะแช่เขาเรียกอะไรพอเนี่ยค่ะปลูกแบบนี้เสร็จนะคะแช่น้ำเยอะๆให้ดินมันแบบชุ่มน้ำอิ่มตัวเลยนะคะให้แบบมันหน้าดินไม่แห้งนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ปลูกใหม่แต่ถ้าปลูกตอนกลางวันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เหี่ยวนะคะเพราะว่ามันโดนทนความร้อนตอนกลางวันช่วงนี้ไม่ไหวนะคะน่าจะประสบปัญหานี้กันหลายคนเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาในการฟื้นตัวนิดนึงอันนี้หนูมาปลูกกลางวันแล้วคิดว่าแดดมันไม่มีนะคะ ก็เลยเหี่ยวนิดนึงนะคะวันนี้ อันนี้ก็เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะมีใบไผ่ด้วยแล้วก็ ต้นนี้นะคะต้นนี้จะมีแบ่งให้แล้วกันนะคะใครถามไซส์6นิ้วมาสำหรับภูพิงนะคะเดินมาเจอพอดีนี่ค่ะสวยด้วยนะคะภูพิงต้นนี้นะคะเป็นไซส์กระถาง6นิ้วนะคะเป็นฟอร์มแบบนะคะเดี๋ยวลบแดดนิดนึง นี่ประมาณนี้นะคะป้ายแล้วสวยแล้วเป็นฟอร์ม6นิ้วสวยๆเลยอันนี้ให้ไป350 บาทนะคะกระถาง6นิ้วค่ะ เรียกทรัพย์ใบกลมนะคะเจอหลงกระถาง6นิ้วอยู่1ต้นนะคะมันฟอร์มจะไม่สูงนะคะมันเตี้ยวเขาเลยหมอบเขาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะมันสู้พวกเขาเรียกอะไร นางรากสดอะไรแบบนี้ไม่ได้ค่ะนางรากสดจะต้นสูงกว่าเขานะคะอันนี้คือเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ต้นนี้ขออยู่ที่280 บาทค่ะสวยมาก อันนี้คือกันหาชาลีนะคะกันหาชาลีเป็นบอนเก่านะคะอันนี้ค่อนข้างหายากเลยแล้วก็กัดสีสวยค่ะนะคะตอนนี้ต้นลูกกระถาง4นิ้วเริ่มมีแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะจะอยู่ที่ราคา300 บาทนะคะอาจจะสูงนิดนึงนะคะตัวนี้เป็นบอนเก่าแล้วก็หายากนะคะเผื่อใครอยากได้ไปสะสมแต่บอกเลยว่าใบแข็งมากนะคะแล้วก็สีสวยมากเดี๋ยวหนูจะพาไปดู แม่แต่ว่า แม่อีกต้นหนึ่งค่ะแม่จอมนะคะเพราะมันเพิ่งงอกขึ้นมา ตอนเราผ่าไปมันล้มจอมแล้วก็เขาเรียกอะไรไม่ได้เรียกล้มจอมนะคะล้มจอมคือตายเลยแต่อันนี้คือผ่าตัดหัวค่ะเหลือแต่จอมไว้นะคะแล้วจอมมันยุบนะคะก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะเดี๋ยวหาเจอก่อนเดี๋ยวหนูเดินพาไปดูค่ะอันนี้ต้นแม่ม่วงจรัสสกุลนะคะ นี่ อันนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วก็ต้นใหญ่แล้วนะคะกัดสีเรียบร้อย อันนี้ก็ไม้ใหม่นะคะ ที่เดินผ่านไปเมื่อกี้หนูยังจำชื่อไม่ได้นะคะพันนี้ต้องขออภัยด้วย ตอนเด็กเป็นเขียวเหมือนกันนะคะเขียวแบบนี้เลยนะคะพ่อเอาไปผ่าไปแล้วนะคะ1 ต้น เดี๋ยวรอลูกออกนะคะ เดี๋ยวจะมาแบ่งค่ะ วันนี้เจอไปเดินไปเจอนายจันหนวดเขี้ยวแล้วนะคะ ต้นลูกเผื่อใครอยากได้นะคะ นี่ต้นแม่มันจะเลื่อมๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่80 บาทค่ะนายจันหนวดเขี้ยวเดี๋ยวเดินไปหาก่อนนะคะ เจอกระถาง4อยู่ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ริมขอบฟ้านะคะ ริมขอบฟ้าป้ายริมริมนะคะ ข้างในจะกัดแบบ แดงนะคะ กัดแดง ตัวนี้มันจะหน้าคล้ายๆไก่นะคะ หลายคนอาจจะชินกับหน้าไก่ๆนะคะ คือหน้าไก่ๆก็คือตระกูลไก่นะคะ ถ้าใครสังเกตหน้ามันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ มันจะแบบพิมพ์คล้ายๆกัน แล้วก็เปลี่ยนสีนิดหน่อยนะคะสำหรับไก่นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าริมขอบฟ้านะคะ ก็จะมีแบ่ง 150 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วต้นก็โตแล้วเหมือนกันนะคะ น่าจะเกิน 20 เซนแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ยหนูจะพาไปดูพญานาคราชฝั่งนู้นค่ะ สวยมาก เดี๋ยวหนูเดินอ้อมไปก่อนนะคะ ไม่สามารถที่จะข้ามรางไปได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงพญานาคราชนะคะ เจอต้นนี้ซะก่อน ต้นนี้คือนางเกาสุริยานะคะ นางเกาสุริยา ตัวนี้เป็นไม้ที่แบบสวยมากนะคะ มันเป็นสีชมพูแต่ว่าไม่ได้แป๊ดขนาดต้นนู้นนะคะ ต้นนู้นเห็นไหมคะ ต้นนู้นคือสีชมพูสด อันนี้จะเป็นสีชมพูแบบถ้าใครเรียกพาสเทลนะคะ ก็ใช่นะคะ แบบนี้ อันนี้มีแบ่ง 50 บาทนะคะสำหรับนางเกาสุริยา ตอนเด็กๆเขาจะยังไม่ชมพูขนาดนี้นะคะ มันจะค่อยๆไล่มา step มาเรื่อยๆ อาจจะเป็นพื้นขาวๆแบบนี้มาก่อนนะคะ อันนี้คือบางแก้วนะคะ ที่ชี้ให้ดูชมพูเมื่อกี้นะคะ ชื่อว่าบางแก้วเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ธาตุบางแก้วนะคะ ตัวนี้สวยมาก สุดปรารถนาค่ะ โอ้โหสวยเลย กัดมาแล้วนะคะ อันนี้คือถ้าเต็มที่จะประมาณนี้นะคะ กัดแบบเต็มที่ อันนี้ก็จะมีแบ่งนะคะแบ่งต้นนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ เผื่อใครสนใจกระถาง6 นิ้วนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่ราคา เอาไป 280 บาทนะคะ สุดปรารถนาไซส์6 นิ้วนะคะ ต้นนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ต้นแม่ไก่แดงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะยังกัดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไรสภาพอากาศด้วยนะคะ กัดเยอะกัดน้อยแบบนี้ค่ะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิที่เป็นแม่พันธุ์ของหนูนะคะ มันก็จะเนี่ยค่ะ เขียวเยอะเขียวน้อยแล้วแต่ใบนะคะ แล้วก็จะกัดเม็ดมานะคะ อันนี้ต้นแม่เลยนะคะ ต้นลูกก็จะมีแบ่งอยู่ 80 บาทนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ แต่อันนี้จะยากด่างเยอะนิดนึงนะคะ ใบเนี้ยค่ะ ใบล่าสุดเนี่ยค่ะ ถ้าด่างเยอะเกินก็ไม่ดีนะคะ เวลามันโดนน้ำฝนมากๆ หรือว่าโดนแดดมากๆนะคะ ไอ้พวกใบด่างใบขาวเนี่ยค่ะ มันจะชอบแบบโดนไหม้นะคะ ใบไหม้แต่ว่าไม่มีผลต่อการเติบโตนะคะ แต่ถ้าใครกังวลว่าจะลามก็ตัดได้ค่ะ มาแล้วพญานาคราชนะคะ พญานาคราชตัวนี้ บอนกาบนะคะสำหรับใครที่แบบอยากลองเลี้ยงบอนกาบดูนะคะ อันนี้มีแบ่ง 80 บาทนะคะสำหรับพญานาคราชตัวนี้เป็นบอนที่ดูว่าเลี้ยงง่ายนะคะ ในบรรดาบอนกาบแล้วก็กัดสีสวย ใบมันจะชูๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้มีแบ่ง 80 ค่ะ สาวารินนะคะ สาวาริน ตัวนี้มีแบ่ง 50 บาทนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเช็คก่อนว่าเหลือกี่ต้นนะคะสำหรับสาวารินก็ใกล้หมดแล้วนะคะจำนวน นี่ค่ะ ไม้ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าบางทีแบบหนูเดินไปแล้วแบบคลาดสายตาหรือว่าหาให้ไม่เจอนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ถ้าเจอนะคะ หนูจะทักกลับไปนะคะ ก็ลองจดชื่อไปก่อนได้ค่ะ ถ้าเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่ก็จดรวมๆไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ทักมาสอบถามได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเดินดูให้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วหนูจะเดินในสวนเนี่ยตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันจะแพ็คไม้ให้พี่ๆนะคะ วันต่อวันเลยนะคะ เพราะว่าไม้จะได้ถึงพี่ๆอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะประมาณวัน2วันถึงนะคะ จะส่งทางไปรษณีย์ค่ะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0642824363 หรือถ้าใครไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์ทักเฟซได้นะคะ อ๋อแล้วก็พี่ๆบางท่านนะคะ คือค่ะบางทีเราจะดูต้นไม้หลายต้นนะคะ สั่งเยอะหรือว่าสนใจหลายต้น แต่ว่าบางทีนะคะ มันเปลืองเงินโทรศัพท์นะคะตอดมาหาหนูก็ได้นะคะ สัก2 ตื้อเดี๋ยวหนูโทรกลับ เพราะว่า จะได้ไม่เสียเงินค่าโทรศัพท์นะคะ เพราะว่ามันนาทีนึงมันก็หลายบาทนะคะ ที่พี่ๆโทรมานะคะ หนูจะพูดหลายครั้งแล้วนะคะ อันนี้ที่แบบว่าตอดมาแล้วก็โทรกลับ เพราะว่า ก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ หนูลืมทุกทีเลยค่ะเดี๋ยวบอกตอนจะพูดนะคะ แต่ว่าพี่ๆบางท่านหนูก็จะพูดไปในโทรศัพท์แล้วนะคะ ว่าถ้าใครอยาก คุยโทรศัพท์ หรือว่ากลัวเปลืองเงินโทรศัพท์ก็ตอดมาได้นะคะ เมืองจันทร์นะคะ เมืองจันทร์ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ เมืองจันทร์ตัวนี้จะเป็นบอนเก่านะคะ มีแบ่ง 150 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมาผสมดอกไว้นะคะ ตัวนี้น่าจะใบแข็งดีค่ะ เวลาได้ลูกมานะคะ เนี่ยค่ะ ใส่รางแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะรางยาวนะคะ หนูไม่แน่ใจว่า กี่เมตรนะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้ถามพ่อมา อันนี้พ่อจะเป็นคนทำนะคะ เขาก็ลองผิดลองถูกมาอยู่ค่ะ นี่ค่ะ พามาดูต้นแม่ยักษ์ปักลันนะคะ จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ใช่หมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็มีแบ่ง 150 บาทนะคะ นี่พอดีเลยหนูจะให้ดู อันนี้เป็นชมพูพานนะคะ ไม่ใช่ยักษ์ปักหลัน ชมพูพานก็มีแบ่ง 100 ค่ะ เป็นบอนเก่านะคะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ อันนี้เทวกรรมรังรักแบบกัดสีแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยมากนะคะ มีเริ่มต้น 70 บาทนะคะ ถ้าเทวกรรมรังรัก อันนี้จบพระนครนะคะ จบพระนครเนี่ยค่ะ ถ้าเริ่มกัดมันจะแจ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ บัวหิมะนะคะ ตัวนี้เป็นกระถาง6นิ้วไม้นอกตู้นะคะ ใครรับนะคะ ตัวนี้จะกัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะสำหรับกระถางนี้ให้ไปอยู่ที่250 บาทค่ะ บัวหิมะนะคะ อันนี้เรือนหลวงนะคะ กระถาง6นิ้วค่ะ เป็นฟอร์มต้นคู่นะคะอ๋อมี3ต้นเลยค่ะในกระถางนี้นะคะ ถ้าใครรับเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะกัดชมพูนะคะ ใครรับกระถางนี้ขออยู่ที่260 บาทค่ะ อันนี้จอมทัพนะคะ ต้นละ35 บาทค่ะ จอมทัพจะออกโทนน้ำตาลแดงนะคะ เนี่ยค่ะ300 บาทนะคะสำหรับกันหาชาลีนี่ค่ะ ก็จะเริ่มกัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ฟอร์มสวยค่ะ กระถาง4นิ้วนะคะ ที่หนูมีแบ่งขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้หนูถอนหญ้าไม่ไหวจริงๆนะคะ มันเป็นหญ้าอะไรไม่รู้ค่ะ ขึ้นมาติดดินกับดินนะคะ แล้วพอถอนออกมันยึดหน้าดินดีมากเลยนะคะ ก็เลยถ้าถอนแล้วดินจะเหลือครึ่งกระถางเองนะคะ นี่ค่ะ นี่พญาหงส์จะมีฟอร์มนี้นะคะ เริ่มมีหูมาบ้างแล้วนะคะอ้าวกล้องหนูไม่โฟกัสแล้วค่ะ มันจะมืดนะคะ นี่พอเห็นอยู่ค่ะลางๆนะคะ นี่อันนี้ให้ไป150นะคะพญาหงส์อันนี้เพชรลาหูนะคะ เป็นไม้เข้มๆไม้กระดูกค่ะ ตัวนี้ให้ไป150 บาทค่ะ เพชรลาหู ตัวนี้ฟอร์มสวยค่ะ อันนี้คือราศีพฤษภนะคะ ให้ไปกระถางละ200 บาทค่ะ ใครสะสมตับราศีนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ ราศีพฤษภอันนี้สีเบญจรงค์นะคะ สีเบญจรงค์ไทยแท้นะคะ ให้ต้นละ80 บาทค่ะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ตัวนี้ อันนี้นาลีบูรพานะคะ นาลีบูรพาจะอยู่ที่ราคา150 บาท คัดป้ายสวยให้ทุกต้นเลยนะคะ ป้ายแจ่มๆเลย อันนี้นกน้อยนำโชคนะคะ ต้นละ60 บาทค่ะ อันนี้สักกะนิมิตนะคะ อยู่ที่ต้นละ40 บาทค่ะ ใกล้ๆกันจะเป็นนางรากสดแผงนะคะ ต้นละ50 บาท นางรากสดแผงเขาจะไม่ป้ายแดงนะคะ คือจะไม่ป้ายแดงแบบเด่นชัดมาแบบนี้นะคะ จะแบบ เป็นแค่เขียวเหลือบแดงเฉยๆ แต่ว่าจะไม่แจ่มแบบไม่มีป้ายแดงๆแจ่มๆมานะคะสำหรับนางรากสดแผงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนางรากสดที่เป็นป้ายสวยๆด้วยนะคะ วันนี้นี่ค่ะ อันนี้คือศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรให้ไปต้นละ120ค่ะ กระถาง4นิ้วนะคะ อันนี้คือเจ้าคุณปัญจนึกนะคะ ต้นละ150ค่ะ เป็นไม้ป้ายค่ะ อันนี้ก็ไม้พื้นขาวกัดเม็ดอีกหนึ่งตัวนะคะ ชื่อว่าปินลัดนะคะ ตัวนี้จะพื้นจะกัดชมพูได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไป100 บาทค่ะ อันนี้สวยมากค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ เขาผสมมากับตุ๊กแกนะคะ แต่ว่าเม็ดเขาจะใหญ่กว่าตุ๊กแกนะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไปอยู่ที่50 บาทค่ะ มีหลายต้นอยู่นะคะ ลูกไม้แบบนี้นี่ค่ะ นี่ก็ใช่นะคะ เม็ดก็จะถี่ๆเหมือนกันเลยนะคะ แต่เม็ดใหญ่นะคะ สวยมาก อันนี้บอนเก่าสีแดงนะคะ ราคา35 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรจินดานะคะ เพชรจินดาแบบนี้คือกระถาง อยู่ที่กระถาง4นิ้วนะคะ แต่ว่าต้นกัดสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บางใบก็เริ่มมีหูมาแล้วนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 120 บาทนะคะ ตัวนี้เพชรจินดาเป็นบอนเก่าค่ะ สีมหาโพธิ์นะคะ ตัวนี้จะกัดชมพูนะคะสำหรับพันธุ์นี้ก็ให้ไปอยู่ที่ 80 บาทนะคะ จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วค่ะ กระถาง 4 นิ้วนะคะ แต่ต้นใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเท้า ไม่ใช่เท้าค่ะ อันนี้ขออภัยนะคะนพเก้าป้ายนะคะนพเก้าป้ายจะอยู่ที่ต้นละ100 บาทค่ะ เงาเงานี่สะดุดตามากนะคะ อันนี้คือสุวรรณภูมินะคะ กระถาง4 นิ้วก็จะอยู่ที่ 80 บาท อันนี้คือหน้าเงาหน้าเลื่อมนะคะ สวยมาก อันนี้นางเรไรนะคะ นางเรไรเดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่นะคะ ตัวนี้อยู่ที่เอาไป 80 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะที่เปิดคลิปมาเผื่อใครอยากได้แบบว่า ต้นที่กัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าจะไม่ค่อยด่างนะคะ ตัวนี้จะไม่ด่าง ก็ให้ไป100 บาทนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบกัดมาแบบนี้แล้วนะคะ มีไม่กี่ต้นค่ะ สวยนะคะ สีออกแดงๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมแม่ของสุวรรณภูมิก่อนนะคะ ตัวนี้คือสุวรรณภูมิจะเห็นได้ว่าหน้าเขาจะเลื่อมๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งกระถาง4 นิ้วอยู่ที่ 80 บาทนะคะ ตัวนี้โตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ เลื่อมมากนะคะ ใบเลื่อมๆเงาๆสวยมาก อันนี้ต้นแม่ของพลอยชมพูนะคะ เขาจะเป็นไม้สีเข้มๆค่ะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 80 บาทสำหรับกระถาง4 นิ้วต้นลูกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นแม่ของทกลพระเกียรตินะคะ ชื่อทกลพระเกียรติ อันนี้มาแบ่งให้ครั้งแรกนะคะ ต้นลูกก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา ให้ไปอยู่ที่ราคา 90 บาทแล้วกันนะคะทกลพระเกียรติค่ะ เดี๋ยวจะเอาต้นลูกให้ดูนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ ตัวนี้ ก็เป็นพันธุ์ที่ใบใหญ่ค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะอันนี้คือนายดอกรักนะคะ นายดอกรักจะดูที่ต้นละ 80 บาทค่ะ นายดอกรักจะเป็นไม้กัดชมพูนะคะ อันนี้บรรดานางรากสดป้ายนะคะ นางรากสดป้ายตอนนี้จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะ กระถาง4 นิ้ว ป้ายสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะคัดให้ค่ะ อันนี้ยักษ์ปักหลั่นนะคะ ยักษ์ปักหลั่นก็จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ยักษ์ปักหลั่นเป็นไม้ป้ายค่ะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนเด็กๆอาจจะป้ายแบบยังไม่กัดเต็มที่นะคะ เม็ดๆเนี่ยค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะ ไก่ทองนะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มกัดแดงมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ให้ไป 80 บาทค่ะ ไก่ทอง ตัวนี้ไก่ทองเฉยๆนะคะ ไก่ทองประเสริฐจะเป็นไม้ป้าย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นจังหวัดค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ จังหวัดขอนแก่นจะเป็นแดงใบกลมนะคะ อยู่ที่ 150 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือบอนเก่านะคะ ต้นละ 35 ค่ะ อันนี้คือเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ฟอร์มนี้คือ สวยแล้วนะคะ กัดสีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ให้ไป 120 บาท เจ้าฟ้ากุ้งใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้ค่ะ 120 นะคะ เจ้าฟ้ากุ้ง อันนี้แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรจะอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ แก้วมังกรจะเป็นไม้เปิดๆนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ พื้นใบเปิดๆค่ะ อันนี้นายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นจะอยู่ที่ต้นละ 100 บาทค่ะ ถ้าเห็นเหลืองๆตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้เหลืองนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ ถ้ากัดมันจะกัดออกเม็ดๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่จะมีเขาเรียกอะไรแอบมีเม็ด ชมพูขึ้นมานะคะ แล้วก็มีส้มๆมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหลืองอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ให้ไปต้นละ150 บาท อันนี้เม็ดแดงมาแล้วนะคะ อันนี้ทรพาทรพีนะคะขายสายบอนเก่านะคะ เก็บตัวบอนเก่า อันนี้อยู่ตับรามเกียรติ์นะคะ ให้ไป100 บาทค่ะทรพาทรพี นี่ค่ะ ชายชนฟอร์ม150ก็ยังมีนะคะ ฟอร์มไปเยอะๆเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไป150 บาทค่ะ กระถาง4 นิ้ว อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เป็นน้ำตาลผสมเงินทองนาคมานะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ80ค่ะ แล้วก็มีไม้เข้มๆอีกตัวนะคะ นี่ค่ะ ไม้เข้มๆอีกตัวคือราชินีเงินแสนนะคะ จะอยู่ที่100 บาทนะคะ ราชินีเงินแสน อันนี้พญานาคราชนะคะ เริ่มกัดมาแล้วด้วยค่ะ อันนี้ต้นละ80นะคะพญานาคราชเป็นบอนกาบค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นพญามนนะคะพญามน อันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะ หน้านี้สวยมาก ทศกัณฐ์จะเป็นฟอร์มประมาณนี้นะคะ ยังเขียวอยู่นะคะ ตัวนี้ให้ไป70 บาทค่ะ อันนี้เขาสมิงนะคะ เขาสมิงจะอยู่ที่ราคา50 บาท ตัวนี้กัดสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ อันนี้ไก่แดงนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ ไก่แดงเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพญาพันวังนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งแจ่มนะคะพญาพันวังจะออกโทนแดงนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูเต็มๆพญามนหน้านี้นะคะ สวยมาก ต้นละ50 บาทนะคะ เม็ดจะชมพูค่ะ อันนี้เป็นสุโขทัยนะคะ ตัวเก่าจะใบชมพูนะคะ สวยมาก ตัวนี้เป็นใบไทยนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ80 บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เมื่อวานพามาชมแต่ไม่ได้ยกให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ วันนี้อยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ ลูกไม้ตัวนี้จะคล้ายๆผีเสื้อเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ต้นละ100นะคะ มีจำนวนหลายต้นอยู่ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ เม็ดจะออกแดงๆนะคะ หัวใจมังกรนะคะ ตัวนี้ก็กัดสีมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ ยิ่งโตจะยิ่งเข้มนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทค่ะ หัวใจมังกรนะคะ กระถาง4 นิ้วค่ะ อันนี้ชมพูทวีปนะคะ ต้นละ150 บาทค่ะ ชมพูทวีป อันนี้รัตนสินนะคะ รัตนสินก็ให้ไปต้นละ150ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ป้ายแดงเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยักษ์ลนพักนะคะ เจอ1ต้นนะคะ ให้ไป100 บาทค่ะ สวยนะคะ ใบยาวตอนนี้กำลังมีพี่ๆถามหากันเยอะเลยนะคะ อันนี้ลูกไม้โทนขาวๆนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ต้นละ35 บาทค่ะ อันนี้จะชื่อพรนับพันนะคะพรนับพันอันนี้ให้ไปต้นละ100ค่ะพรนับพันนะคะนี่ค่ะอันนี้พลอยชมพูนะคะอันนี้ให้ไป80 บาทค่ะพลอยชมพู อันนี้คือสร้อยสังวานนะคะสร้อยสังวานต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะเริ่มกัดมานิดๆแล้วค่ะเนี่ยค่ะพญามนทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้คือจบพระนครนะคะจบพระนครตอนเด็กๆจะหน้าประมาณนี้ค่ะอันนี้ต้นละ150 บาทนะคะจบพระนครต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูน่าจะเกินไม้บรรทัดนะคะหรือว่าประมาณไม้บรรทัดได้แล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะสวยมาก นี่ตะแคงให้ดูนะคะสวยเลยจบพระนครนะคะล้นกระถางแล้วค่ะนี่นะคะต้นสูงๆใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหนุมานออกศึกนะคะต้นละ50 บาทค่ะหนุมานออกศึก กวนอูนะคะใบยาวก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะอยู่ที่35 บาทค่ะกวนอู อันนี้ลูกไม้กาบเขียวนะคะที่จะกัดสีค่ะอันนี้ให้ไป80 บาทนะคะเขาจะกัดสีคล้ายๆพวกโคกหลงนะคะม่วงจรัสสกุลค่ะต้นละ100 บาทนะคะม่วงจรัสสกุลสีม่วงๆค่ะอันนี้มนเทียนทองนะคะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะต้นละ150ค่ะใครชอบไม้ใบยาวนะคะตัวนี้สวยมากมนเทียนทองค่ะ อันนี้ทวีลาบหน้าม่วงนะคะตัวนี้ให้ไป100 บาทนะคะจะเห็นได้ว่าเราเริ่มกัดเม็ดมาบ้างแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐจะเป็นไม้ป้ายแบบนี้นะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะไก่ทองประเสริฐแบบป้ายนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือสร้อยสังวานนะคะใบอาจจะเปื้อนดินนิดนึงเขาเป็นหน้าเงาๆนะคะนี่นะคะสวยมากอันนี้มีแบ่ง80ค่ะ ตัวนี้จะเป็นทองประกายแสดนะคะทองประกายแสดเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะสวยมากจะออกสีแสดๆนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคา200 บาทค่ะกระถาง4 นิ้วนะคะ นี่มนเทียนทองนะคะ ข้างๆกันจะเป็นตีเมฆนะคะยักษ์ตีเมฆ ยักษ์ตีเมฆจะมีแบ่ง200 บาทนะคะส่วนมนเทียนทองจะมีแบ่งอยู่ที่150นะคะ สวยมากตัวนี้คือชนะมารนะคะชนะมารนี่ค่ะ สีสวยนะคะใครชอบโทนแดงน่าจะชอบต้นนี้นะคะชนะมารก็จะมีแบ่งอยู่ที่150 บาทค่ะนี่ค่ะชินะบัญชรฟอร์มนี้เป็นกระถาง4 นิ้วนะคะให้ไป200 บาทกัดสีมาแล้วด้วยนะคะสวยเลย อันนี้เทพทรงศีลนะคะต้นละ80 บาทค่ะเทพทรงศีล My Love นะคะ My Love จะอยู่ที่80 บาทค่ะ My Love ที่เดี๋ยวจะแปะต้นแม่ให้ดูนะคะไม่รู้ว่ารูปหนูยังอยู่หรือเปล่านะคะน่าจะลงไปคลิปเมื่อ3คลิปก่อนนะคะ My Love ต้นละ80ค่ะกุมภกันนะคะอันนี้ใบยาวนะคะแต่นี้มันออกแนวจะยุบลงหัวบ้างแล้วนะคะตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจกุมภกันค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าไวยนะคะใบแดงนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับผ้าไวยกระถาง4 นิ้วค่ะ นี่อันนี้คือพญาพันวังนะคะพญาพันวังก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ยิ่งโตยิ่งแจ่มค่ะตัวนี้ อันนี้พญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสนจะเป็นไม้ใบยาว อันนี้2ใบนี้ใบใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะพญาสุรเสนก็จะเริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะคะสายที่ส่งกระถาง4นิ้วค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ คือทากลพระเกียรตินะคะ กระถาง4นิ้วนะคะ ให้ไป90 บาทนะคะ ต้นแม่ก็จะโตแบบต้นคลิปเลยนะคะ ที่หนูให้ชมนะคะ สวยมากค่ะ ออกโทนขาวๆเม็ดแดงนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นมัจฉานุนะคะ สวยมาก มัจฉานุก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับมัจฉานุเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นฟอร์มที่ตกพุ่มดีมากนะคะ ใบเขาจะเขาเรียกอะไรเป็นพุ่มดีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรนะคะ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนกับบอนสีสวยๆยามเย็นอาจจะมืดนิดนึงนะคะ ตอนนี้แสงหมดเร็วมากนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ